สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ คิดเขียนคุยซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลนะครับ คอลัมน์นี้อยู่ในแนวหน้าออนไลน์วันจันทร์ที่8เดือนมกราคมปีพุทธศักราช2567ให้ชื่อว่ายำใหญ่งบประมาณเป็ดง่อย หมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณรุ่งเรืองบอกว่า ผ่านไปแล้วนะครับ สำหรับการอภิปรายร่างพรบงบประมาณปี 2567 3 วัน 3 คืนครับต้องถือว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ นอกจากพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เท่านั้นแหละครับที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส เพราะว่ามีสสลูกพรรค3คนเนี่ยโหวตสวนมติพรรคนะครับสสทั้ง3คนก็มี สุภาพรสลับศรีจากยโสธร รังธุรพลจากอุดรธานีและก็อดิศักดิ์แก้วมงคลทรัพย์ ทั้ง3คนในตามข่าวบอกว่าเป็นสสหน้าใหม่ของพรรคไทยสร้างไทย ที่คุณหญิงสุดารัตน์หัวหน้าพรรคเนี่ยทุ่มเทช่วยหาเสียงจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพจำเป็นต้องไปรักษาตัวอยู่ที่ประเทศอังกฤษอยู่ในขณะนี้นะครับ การโหวตสวนมติดังกล่าวของสสลูกพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยส่งผลให้นายฐากรตันทสิทธิ์สสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคไทยสร้างไทยซึ่งมีตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรค ต้องทำหนังสือไปถึงหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยเพื่อขอลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบเนื่องจากเห็นว่าการกระทำของลูกพรรคทั้ง3คนเนี่ย ถือว่าเป็นการขัดมติของพรรคร่วมฝ่ายค้าน และก่อนการลงมตินายฐากรก็แจ้งว่าได้เรียกสสของพรรคประชุมและก็กำชับให้ลงมติตามมติของพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ นายชัชวาลแพทยไทยสส101พรรคไทยสร้างไทยนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่ง ซึ่งมีตำแหน่งเป็นรองเลขาธิการพรรคนอกจากจะยื่นหนังสือขอลาออกจากตำแหน่งรองเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทยด้วยแล้วเนี่ยนะครับ ยังทำหนังสือถึงประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือว่าวิปฝ่ายค้านขอลาออกจากการเป็นวิปพรรคร่วมฝ่ายค้านเพื่อแสดงความรับผิดชอบ โดยระบุเหตุผลในหนังสือขอลาออกบอกว่าอย่างนี้ครับ จากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย แสดงให้เห็นถึงการขาดศักยภาพในการทำหน้าที่ของข้าพเจ้าที่ไม่สามารถควบคุมเสียงได้ ดังนั้นจึงขอลาออกนี่เป็นเหตุผลที่อธิบายกันนะครับ เอาเป็นว่าโดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยคุณรุ่งเรืองบอกว่าจากการลงมติผ่านร่างพรบฉบับนี้ในวาระแรกเมื่อวันที่5มกราคม ด้วยคะแนน311ต่อ177เสียงเนี่ยนะครับ พรรคการเมืองส่วนใหญ่จะลงมติเป็นไปตามมติของพรรค จะมีแค่สสบางส่วนเท่านั้นเองที่ไม่ปรากฏข้อมูลการลงคะแนนแล้วร่วมเป็นองค์ประชุมอยู่ด้วย ฝ่ายรัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทยก็มีพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีสสบัญชีรายชื่อ นายสุชาติตันเจริญสสบัญชีรายชื่อนายอดิศรเพียงเกษสสบัญชีรายชื่อซึ่งเป็นประธานวิปรัฐบาลแจ้งว่าลาป่วย ส่วนพรรคพลังประชารัฐก็มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนางวันเพ็ญพร้อมพัฒน์สสเพชรบูรณ์ไม่ปรากฏลงคะแนนและไม่ปรากฏข้อมูลแสดงตน ขณะที่พรรคชาติไทยพัฒนามีอยู่10เสียงนะครับลงมติเห็นด้วยยกเว้นนายประภัสร์โพธสุทนสสสุพรรณบุรีซึ่งลงมติงดออกเสียง สำหรับขั้นตอนเกี่ยวกับร่างพรบฉบับนี้เนี่ยมีวงเงินทั้งหมด 3,480,000 ล้านบาท ผ่านวาระแรกไปแล้วกว่าจะพิจารณาในวาระ2ตามรายมาตราในชั้นคณะกรรมาธิการวิสามัญเสร็จสิ้นและก็เข้าสู่สภาอีกครั้งหนึ่งเป็นวาระ3จนประกาศใช้เนี่ยก็คาดว่า น่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 3-4 เดือนนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้มีช่วงเวลาใช้เงินงบประมาณเพียงแค่ 4-5 เดือนเท่านั้นก่อนสิ้นปีงบประมาณวันที่ 31 กันยายน 2567 ก็เหมือนกับที่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอภิปรายร่างพรบฉบับนี้ว่าเป็นงบประมาณฉบับเป็ดง่อยเพราะเป็นการนำเอางบประมาณจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยมารื้อแล้วก็ทำใหม่หมด ส่งผลให้ปฏิทินงบประมาณปีนี้ต้องล่าช้าไปนานกว่า 9 เดือนด้วยกันกว่าจะบังคับใช้ก็ตกประมาณเดือนพฤษภาคมนั่นแหละครับ ในด้านเนื้อหาของกฎหมายฉบับนี้เนี่ย หลายฝ่าย ก็มองเห็นว่ารัฐบาลยังชี้แจงไม่ชัดเจนนะครับว่าจะเอาเงินจำนวน 3,480,000 ล้านบาทเอาไปใช้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดได้อย่างไร เพราะว่าการดำเนินนโยบายของรัฐบาลที่เคยประกาศเอาไว้ไม่มีรายละเอียดเลยนะครับในงบประมาณฉบับนี้หลายฝ่ายมีความห่วงใยเรื่องของกรอบวินัยการเงินการคลังของรัฐ รวมทั้งที่ประกาศว่าจะนำไปพลิกฟื้นเศรษฐกิจก็สวนทางกับรายละเอียดในร่างพรบงบประมาณปี 2567 ซึ่งเป็นการจัดสรรงบประมาณตามความต้องการของรัฐบาลโดยที่ไม่ได้ยึดโยงกับสภาพปัญหาที่แท้จริงและประโยชน์ของประชาชนคือละเลยเรื่องการสร้างงานการสร้างคนและการสร้างคุณภาพชีวิตนะครับ พอได้ฟังที่คุณจุรินทร์ พูดแล้วเนี่ยก็เห็นว่า หลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีสั่งให้รื้อร่างงบประมาณฉบับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพื่อแปลงร่างงบประมาณใหม่แต่สุดท้ายเนี่ยมันกลับไม่มีอะไรใหม่ยังไงล่ะครับ หลายเรื่องแย่ลงกว่าเดิมอีกนะครับ เป็นต้นว่างบประมาณฉบับนี้เนี่ยขาดดุลเหมือนเดิมและจะขาดดุลต่อไปตลอดอายุรัฐบาลนี้คือ4ปีเต็มๆงบประมาณของรัฐบาลเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ว่าสัดส่วนงบลงทุนซึ่งเป็นหัวใจของการกระตุ้นเศรษฐกิจกลับน้อยลงกว่าเดิม แล้วที่สำคัญคุณจุรินทร์บอกว่างบประมาณฉบับนี้จากคิดใหญ่ทำเป็นกลับกลายมาเป็นคิดกู้ทำกู้เพราะงบประมาณสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ตั้งงบประมาณในการกู้ไว้ 593,000 ล้านบาท แต่รัฐบาลนี้กลับเพิ่มเป็น 693,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้นมาอีก 100,000 ล้าน ส่วนท่าทีของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ แม้ว่าจะมีเสียงชื่นชมว่าการอภิปรายคราวนี้พูดได้ดีครับมีลีลามีเสียงชมแบบนี้ก็ตาม แต่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดคือข้อมูล ที่จะนำมาอภิปรายนะครับจะต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องด้วยนะครับ แต่ปรากฏว่าหลายเรื่องที่สสพรรคก้าวไกลเอาขึ้นมาอภิปรายเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอย่างน้อยข้อมูลเรื่องพลังงานเนี่ยก็มีข้อผิดพลาดมีการนำเอาตัวเลขที่ไม่จริงขึ้นมาพูดจนถูกนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยสวนกลับกลางสภาให้เห็นแล้วนะครับ